စိရော်ဖုံးကြီးတပါတရားဟောပြီးပြောလိုက်တဲ့စကားကိုအတိတ်နမိကောက်ပြီးချဲလိုက်ထိုးကြတဲ့ရွာသူရွာသားများဇလန်းအစမှာတော့စိရော်တယောက်ကတရားနာပြီးတော့၈လပိုင်း15ရက်နေ့မှပြန်တွေ့ကြမယ်နော်ပြောလိုက်တာကိုတရွာလုံးကချဲကနန်းပြီးတယ်ထင်ပြီးလိုက်ထိုးကြပါတယ်။ဟိုတန်းตลาดနားဟောထဲกันหมดเลยแทนเลิศพี่เชโนသူတို့ထိုးလိုက်တဲ့ကနန်းကกွက်ติถั่วသွားပါတယ်ဒီလိုနဲ့တရွာလုံးလည်းပျော်ကုန်ကြပြီးစိရော်စီကျေးဇူးတင်ကြောင်းတော့ပြောကြပါတယ်။ มาขอบคุณหลวงตาเจ้าค่ะงวดที่แล้วให้หวยพวกเราอ่ะถูกกันหมดทุกคนเลยเจ้าค่ะหลวงตาไม่เคยให้หวยหรอกเสียเราก็เลยเช็กคะแนนบิลามหัเจ้าเนี่ยถ้าไม่ถูรูจูเจ้าและแหงนปิารากูแต่ยอหลงกับคะแนนแทบปีเด็ทิ้งบีไ่ทุจะเปลี่ยนมาเลยฟังหลวงตานะเลิกซะเลิกเลิกโอเคไหมไปแยกยายกลับบ้านแล้วที่สายแล้วไปทำงานไป จับขึ้นเนาะเอกนันก็เลยแท้ถั่วเปลี่ยนมา0ครั้งละ50เช็ดไถหนีมา2หยกก็เลยมวยตะแทมวยลาတော့อญิงงะเสียโรกูจีหนูตลอดคุတော့ไม่จีหนูไหนတော့เวซဲบาเซ้มีบาတော့แหละละมึงเมื่อกี้มึงยังบอกให้ปล่อยวางอยู่เลยขนาดมาวัดนึงสะกดรอยตามอีกเหรอ ไไม่ทกดรเว่คนตงเคอราเชกันนั่นทวักการีคามาโรเซียโรกูเชไดนีเอมาในโอกาสกันนั้นมาปีบานเนปักกูตองกูทองกูยากูเซกูเป็นเจ้าหนอออีกูเซาปีบานเมสูบีเปยวไหวฉันสองคนเนี่ยบันไรทุกทีเลยค่ะมันเกี่ยวกับหลงตาด้วยเหรอ เกี่ยวสิ <า S 1> เจ้าคะ่ะอย่างเช่นเวลา9ก้าโมงเก้านาทีสิบห้าขั้นเดินเก้าเ้าหน้าเก้าหลังอะไรประมาณนี้เจ้าค่ะหลวงตาก็ไม่ได้คิดอะไรน่ะมันเป็นคำอวยพรที่พระจะต้องให้ไปแต่นี่ขอไงคะหลวงตาได้ไหมเจ้าค่ะอยากได้ไหมคะกุฏิหลังใหม่น่ะอืกุฏิหลังใหม่บริจาคคราวนี้ดิฉันสองคนตั้งใจจะบริจาค9 9 9 9 9บาทเจ้าค่ะ 100, เก้าหมื 99, 99, 99, 99, 99. 99, 99, 99่นเก้าพร้บาทเจ้าืเกนเก้าบาทเก้าบาเก้าแน่นอนเลยรอบนี้ยังไงก็ต้องก้วอะไรจุดอะไรได้ไม่ใช่ค่าหลวงตาเดี๋ยวหลวงตาจะพยายามดูนะซีอารเลจูซาบิบาเมลูกียไลปารเ チェガナトトラーロ9919そうびトトラーバレチェダイニーマ2ヤオレドーダリトトピシヤロクオカウジャンブジャンシーバロレチェダイニーマ2ヤオシヤロクオカウジャンナアオミエンドワムラトゥルロウチェナリ2トゥルベビエンティジャムラソウラゴロチョノエザガチャネルマアサソウウェンヤウジーシュナイマレ ဒီဆက်ကားမှာတော့မကောင်းတာလုတ်တဲ့လူတွေမကောင်းတာပြန်ခံရမယ်ကြာကြာမကောင်းစားနိုင်ဘူးကိုလုတ်တာကိုခံရမယ်ဘသူမှလာခံပေးလို့မရဘူးကိုအမားကိုခံရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြချင်တာပါဟာတာလီနော်ဘီစိတ်ခံစားမှုအတက်ကျဖြစ်အောင်ရိုက်ပြထားတာမျိုးမလွတ်တန်းကြီးတဲ့ကားလေးပဲဖြစ်ပါတယ်